สดีจ้าเพื่อนปะเราหนีกันจ้ะ มาดูซิว่าเพื่อนไปอยู่ไหนบ้าง วิ่ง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 
มันก็ถ่ายรูปเป็นแต่ว่า ป้า ป้า มันก็ถ่ายรูปเป็นอย่างรู้ ป้า
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
อะไร
มันก็ถ่ายรูปเป็นไอ้ลูกน้ำ
เอามาดูดิ
ถามบ่ทำมาหาแดกไอ้คือไปเที่ยวแต่
พี่น้
เปิดไว้ก่อนแม่เพิ่งเอาเปิดนี้นะ นะมาดูสินะมาดูใกล้ๆสิ
ำเอาอะไรกันล่ะนี่ไง
นี่เหรอ
ฟัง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 
ไหนไหน
นี่ก็ ไม่ไม่แม่จะดู
ใช่เหรอ
พี่น้ำมา ลูกพี่ตาตัวเองไม่เคยเห็นหน้าหรอก
เหมือนพี่นิว
พี่น้ำลูกพี่ตาที่อยู่ยโส
อ่า
ฟังฟังไม่ฟัง
ดูขอไปแม่
อืม
ซึ่งไม่ได้นัดใช่ไหมคะ
ลูกก็ให้รีบไปเล่นของเก็บของข้างบน
นี่คือแค่กระจกกั้นเลยนะ
เออ แต่ว่าเราเก็บของหมดพอดี
ใช่ค่ะ
พวกผีมันไปอยู่ ก็ดี
คือที่ไทยวันยี่ฮะคุณนั้นก็เคยไปยื่นเรื่องที่ปอทให้ตรวจสอบเอาไว้
แล้วก็
ใช่ค่ะ
ส่วนนี้คือทนายของพี่หนุ่มกรรชัยนะฮะพี่ตุ๋ยนะฮะทนายความของพี่หนุ่มกรรชัย
ค่ะ
ทีเนี้ยมันมีช่วงอยู่จังหวะหนึ่งอะน้องมิน
เก
ค่ะ
คือทาง
ลูระ ลูระ
ผู้ที่เขาถูกกล่าวหาเวลาเขามาพบพนักงานสอบสวนก็ต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือเซ็น
อัคดิฟ
ใช่
ชื่ออะไรต่างๆใช่ไหม พื้นที่ตรงนี้คือบริเวณชั้นหนึ่ง
ค่ะ
แต่เวลาที่มีคดีอะไรต่างๆเนี่ยลงมามันลงบันทึกประจำวันก็พิมพ์ลายนิ้วมือก็อะไรต่างๆเนี่ยพื้นที่สน.ทองหล่อเนี่ย
เฮ้มาแล้ว
อืม
ครับ
และจะขึ้นจากชั้นหนึ่งของสน.ทองหล่อ
ใช่ค่ะ
เวลาเดินออกมา
แล้วก็
จากชั้นหนึ่งเพื่อจะไปขึ้นบันไดชั้นสอง
ระหว่างเพื่อนลงไปเล่นข้างล่างนะครับ
จะออกไปทางสื่อ
มันก็ต้องมาเจอใช่ไหม
ใช่
ทั้งสื่อทั้งพี่หนุ่มกรรชัย
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะขึ้น
นี่จะต้องขึ้นบันไดนี้
ใช่
พี่หนุ่มก็บอกเอาผมเป็นผู้เสียหายผมแจ้งความว่าทำไมผมขึ้นบันไดไม่ได้
เออ
จะขอไปเข้าห้องน้ำยังแทบไม่ได้เลยขอตั้งนานกว่าเจ้าหน้าที่จะยอม
เดี๋ยว
แล้วถ้าเกิดเดินออกมาข้างนอกเนี่ยโอ้โหคุณต้นอ้อก็มารออยู่มารออยู่
Go
ก็เลยถูกถามถึงเรื่องความสอง มาตรฐานหรือเปล่า
Watch out
อืม
เอาลองดูบรรยากาศตรงนี้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
คือผมไม่ว่างจะขึ้นไปข้างบนผมจะนั่งอยู่ตรงห้อง
Go เย้ จบแล้ว ขอเป็นเท่านี้นะครับบาย
จะมาขอขึ้นมาได้ขึ้นมานี้ได้ยังไง ขึ้นไปพิมพ์ข้างบน ไม่งั้นประชา